ทัดดาวนึกแจ้งผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็วของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยระบุรู้ว่าทีมมีข้อผิดพลาดตรงไหนต้องมาปรับจูนกันอีกนิดนึงฝากแฟนๆส่งกำลังใจเชียร์กันเยอะๆทัดดาวนึกแจ้งผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็วของตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมโค้ชด่วนดันในศรีวัชรเมธากุลระบุรู้ว่าทีมมีข้อผิดพลาดตรงไหนต้องมาปรับจูนกันอีกนิดนึงฝากแฟนๆส่งกำลังใจเชียร์กันเยอะๆก่อนเจอกับตบสาวแดงไก่งวงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีในวันนี้ ล่าสุดทัดดาวนึกแจ้งออกมากล่าวว่า วันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาแก้ไขข้อผิดพลาดก็ทีมเราก็รู้แหละว่าเราผิดพลาดตรงไหนนั่นก็ทำให้ต้องมาปรับจูนกันอีกนิดนึงเพื่อที่เตรียมจะเจอกับทีมชาติตุรกีในวันพรุ่งนี้ยังไงก็ฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนมาช่วยส่งกำลังใจเชียร์พวกเขากันเยอะๆเรารู้ว่าผลงานเราอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงหลังแต่เราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด สำหรับทัดดาวนึกแจ้งมีโปรแกรมนำตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 3 นัดที่ 2 โดยการพบกับตบสาวแดงไก่งวงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีวันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายนนี้ 20:30 น.ตามเวลาประเทศไทยณอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก